ตอนนี้ใช้ OTP แทนลายเซ็นได้แล้ว
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ผมเลือกให้ดู 2 ธุรกรรมแล้วกัน ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับคือเวลาลูกค้าอยากจะสมัคร
ครับ
ETI RPU นะครับ ถ้ามาพร้อม OTP โอกาสที่อนุมัติทันทีเลย แล้วพลังตัวแทนตอบลูกค้าได้เลยว่าอนุมัติแล้วครับ
อืม
ตอบลูกค้าได้ทันทีเลยสูงถึง 76%
โอ้โห
หรือว่ายกเลิกตัว Rider นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยถ้ามี OTP เข้ามาด้วย โอกาสที่เราตอบกลับได้เลยว่าแบบอนุมัติแล้ว 47% ตอนนี้ลูกค้าต้องการอะไรที่เร็วนะครับ
อืม
ถ้าสมมติส่งงานปีต่อผ่าน iCare แล้วมี OTP เป็นโอกาสว้าวลูกค้า
อืม
แคมเปญของลูกค้าเนี่ยยอดเงินรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย8ล้านบาทนะครับ รางวัลใหญ่สุดนะครับเป็นทัวร์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราก็มีแจก
อืม
iPhone และมีแจกทองแจกสารพัดเลยนะให้ลูกค้าลงทะเบียนนะครับ
ครับ อา
แล้วก็ดาวน์โหลด AIA Plus นะครับ แล้วก็สมัครนะครับหักบัญชีอัตโนมัติแบบต่อเนื่อง แล้วก็เรามีธุรกรรมต่อด้วยนะครับ ประเภทอัปเดตเบอร์มือถืออีเมลนะครับ อันนี้จำง่ายๆเลยนะครับ ว่าถ้าสมมติลูกค้าทำตามทุกอย่างครบแล้วทำอย่างเร็วนะครับ มีโอกาสได้เครดิต Shopee 600 บาท พร้อมกับ 6 สิทธิ์ที่จะเอาไปจับฉลากรางวัล
อื ม ครับ
นะครับ แคมเปญตัวแทนของเราก็คือว่าเราจะเก็บคะแนนว่าตัวแทนท่านไหนก็ตามนะครับ ที่มีลูกค้าได้ครบ 6 สิทธิ์เป็นจำนวนมากที่สุดนะครับ
ครับ
ลูกค้าต้องทำให้ครบ 6 ธุรกรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะนับเป็น 1 แต้มสำหรับตัวแทน 15 ท่านแรก รับทริปไหว้พระเสริมเฮงที่ฮ่องกง
อาโอ้โฮพาไปฮ่องกงเลยเหรอ
พาไปฮ่องกงครับ 100 ท่านแรกนะครับ
โอ้โฮ
จะได้รับแต่งตั้งเป็น AIA Plus Advocate พร้อมเข็มกลัดติดเสื้อ
อา
นะครับ